ในคลิปวันนี้เพื่อนๆจะได้รู้ว่า small forward คือตำแหน่งอะไร เล่นยังไง และควรฝึกยังไง ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ต้องดูคลิปนี้จนจบนะครับ small forward ตำแหน่งที่ซูเปอร์สตาร์หลายๆ คนเล่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่เป็น scorer ที่ดีที่สุดคนหนึ่งอย่าง kevin durant หรือจะเป็น The King อย่าง lebron james หรือคาวาย พอลจอร์จ เจสันเททัมและคนอื่นๆอีกมากมายนะครับ ผู้เล่นระดับ All Star นั้นทำไมถึงมาจากตำแหน่งนี้เยอะมาก แล้วทีนี้ตำแหน่งนี้มันคืออะไร มันเล่นยังไง ก็ไปดูกันเลยครับ อย่างแรกเรามาพูดถึงหน้าที่ของ small forward กันก่อนดีกว่านะครับ ในปัจจุบันนั้นนะครับตำแหน่งหลาย ๆ ตำแหน่งนะครับอาจจะถูกเหมารวมกันไปหมดแล้วนะครับ จนแทบจะเป็น positionless basketball เลยก็ได้นะครับ อย่างเช่น lebron james นะครับก็มี skill การส่งอย่าง point guard หรือยานิสก็มี skill การเล่น post play อย่าง center หรือ Jayson Tatum ก็มีวิธีการชูตได้อย่าง shooting guard แต่ถ้าสมมติเราจะมองถึงหน้าที่ของตำแหน่งนี้จริง ๆ แล้วนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าตำแหน่งนี้นะครับควรเป็นตำแหน่งที่ผู้เล่นมี overall หรือภาพรวมดีนะครับ เพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่คนที่เตี้ยมาก แต่ก็ไม่ได้สูงมากเหมือนกันนะครับ จึงต้องสามารถทำได้เกือบทุกอย่างเลยนะครับ เพื่อที่จะได้มีโอกาสทำแต้มมากขึ้น และป้องกันได้ดีมากขึ้นนั่นเอง ถ้าเห็นภาพง่ายๆนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้น่ะมันก็คือการ์ดผสมกับเซนเตอร์นั่นแหละครับ skill ที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้นะครับผมขอแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อด้วยกันก็คือ 1. การชูต 2. การทำแต้มใกล้ๆห่วงและการส่ง และ 3 อย่างสุดท้ายครับการทำแต้มโดยไม่มีบอลเราก็มาเริ่มกันที่ skill แรกกันเลยดีกว่านะครับ1นะครับการชูตการชูตนั้นนะครับผมขอแยกออกมาเป็น 2 ส่วนย่อยๆนะครับก็คือการชูต3แต้มกับการชูต2แต้มนะครับโดยตำแหน่งนี้เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าจะเอียงไปทางการชูต2แต้มมากกว่านะครับหรือการชูต mid-range นั่นเองเพราะการชูต3แต้มนะครับจะเป็นหน้าที่ของ shooting guard ที่ต้องทำได้ดีนะครับแต่เท่าที่เราสังเกตได้นะครับมันยังไม่มีตำแหน่งที่ว่าเราต้องสามารถชูต mid-range ได้ดีๆ ได้แม่นๆนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าหน้าที่นี้นะครับอยู่กับตำแหน่ง small forward นี่แหละแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะทิ้ง 3 แต้มไปเลยนะครับเราก็ต้องสามารถชูต3แต้มได้ในจังหวะที่มันมานะครับให้เราชูตเนี่ยการชูต mid-range นะครับผมขอพูดถึงการใช้ pull up jumper กับการชูตโดยการรับบอลจากเพื่อนละกันนะครับ pull up jumper นะครับก็คือการที่เราเลี้ยงบอลแล้วหยุดชูตนั่นเอง โดยรายละเอียดที่ผมอยากเน้นนะครับในการชูต pull up jumper ให้ได้ประสิทธิภาพนะครับก็คือในส่วนของ footwork นั่นเอง และความสัมพันธ์กันระหว่างมือกับขา ตัวอย่างแรกนะครับถ้าสมมติเรา drive เข้าไปใช่ไหมแล้วเห็นตัวประกบเปิดเอวแล้ววิ่งถอยลงไปนะครับแล้วก็ควรจะหยุดชูตตรงนั้นเลย ผมขอเน้น footwork แล้วกันนะครับก็จะเป็นแบบคลิปในคลิปนี้เลย สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆทำก็คือก้าวขาในจังหวะที่บอลโดนพื้นพอดี ไม่ใช่เคาะก่อนแล้วค่อยก้าวนะครับหรือก้าวแล้วค่อยเคาะไม่เอานะครับเอาเคาะจังหวะที่ก้าวพอดีเลย เพราะว่าถ้าสมมติเราเคาะก่อนแล้วค่อยก้าวใช่ไหมมันจะเป็นการเสียเวลานะครับและทำให้ตัวประกบสามารถตั้งตัวได้ทัน โดยถ้าสมมติเรา drive ขวานะครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยก้าวเท้าซ้ายเป็นก้าวแรก เพราะว่ามันจะได้เป็นไปตามธรรมชาตินะครับถ้า drive ซ้ายก็ให้ก้าวขวานะครับและที่สำคัญอีกอย่างนะครับก็คืออย่าลืมย่อขาด้วย เพื่อที่จะได้ทำให้เราชูตได้เร็วนั่นเองนะครับพอเราก้าวพร้อมเคาะไปแล้วใช่ไหมครับก็ให้เราเอาขาอีกข้างหนึ่งมานะครับพอเท้าข้างนั้นมาแตะพื้นปุ๊บให้เรากระโดดขึ้นไปเลยนะครับพร้อมที่จะชูตขึ้นออกไปได้เลยนั่นเอง โดยการทำแบบนี้นะครับจะทำให้ตัวประกบคิดว่าเราจะ drive เข้าไปทำแต้มใกล้ๆนะครับพอเขาตอบสนองปุ๊บแล้วก็ขึ้นชูตเลยทันที trick เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือให้เรามองห่วงตลอดเวลาเลยนะครับตั้งแต่ก้าวแรกเลยก็ดีนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เพิ่มเวลาประมวลผลให้กับสมองของเรานั่นเอง แบบที่2นะครับก็คือถ้าสมมติเรา มีเวลาชูตแบบไม่มีตัวประกบใกล้ๆนะครับผมก็แนะนำให้ทำแบบข้อนี้นะครับเพราะมันทำให้มีเวลาในการเล็งมากกว่าแบบแรก ซึ่งก็คือการเคาะบอลก่อนแล้วค่อยก้าวนะครับหรือจะใช้เป็นการ hop ลง 2 ขาก็ได้ เพราะการ hop เนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไปในเรื่องของคนตัวเล็กอยากเล่นบาสเก่งนะครับการ hop จะเป็นการ reset ทั้งตัวของเราเลยทำให้เราสามารถมีการเริ่มต้นใหม่ได้นั่นเองนะครับส่วนการก้าว1 2นะครับเป็นสิ่งที่ผมถนัดมากกว่า ก็คือการที่เราเคาะแล้วก้าวไปทีละก้าวนะครับไม่ได้ hop แบบลง 2 ขานั่นเอง ซึ่งการทำทั้ง 2 แบบนี้นะครับจะทำให้เรามีเวลาเล็งและการเซตการชูตได้มากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีพื้นที่และเวลาผมก็แนะนำให้เคาะก่อนแล้วค่อยก้าวมากกว่าเคาะพร้อมก้าวนะครับเราควรจะทำแบบนี้นะครับถ้าสมมติอยากมีเปอร์เซ็นต์การชูตที่ลงมากกว่า แต่ถ้าสมมติว่าอันไหนใช้ได้ผลมากกว่านะครับผมคงต้องบอกว่าแบบเคาะพร้อมก้าวครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปลองฝึกกันด้วยนะครับแล้วก็เลือกใช้ตามสถานการณ์ดูนะครับต่อมานะครับก็คือการชูตแบบรับบอลจากเพื่อนนะครับการชูตแบบนี้นะครับเราจะต้องมี skill การเคลื่อนที่โดยไม่มีบอลได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งคัทการใช้สกรีนและอื่นๆนะครับซึ่งผมจะพูดในหัวข้อถัดๆไป ถ้าใครอยากรู้นะครับก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับหัวข้อที่2นะครับการทำแต้มใกล้ๆห่วง ผมขอพูดถึงทั้งการ layup และการ dunk เลยแล้วกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่าการ dunk นะครับมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าสมมติเรา dunk ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะการ dunk นะครับกับการ layup เนี่ยมันก็ได้แต้มเท่ากันนะครับแค่การ dunk เนี่ยมันอาจจะดูเท่กว่าเท่านั้นเองนะครับในหัวข้อนี้เนี่ยผมขอพูดถึงการทำแต้มในช่วงการ set play ปกติ กับการ layup ในสถานการณ์ transition หรือการเปลี่ยนฝั่งบุกนั่นเองนะครับแล้วก็มาเริ่มกันที่แบบแรกเลยแล้วกันนะครับก็คือการเข้าไป layup ในสถานการณ์ set play ปกตินะครับสำหรับ small forward แล้วนะครับผมคิดว่าเราควรที่จะสามารถ set screen ให้คนอื่นแล้ว roll ลงไปรอรับบอลได้ หรือฝึกการเล่น screen play นั่นเองนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับตำแหน่งนี้มันเป็นการรวมกันของการ์ดและเซนเตอร์เพราะฉะนั้นแล้วนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่เราจะ screen play แบบเราเป็นคนไปสกรีนคนอื่นเป็นอย่างเดียวนะครับเราต้องสามารถเป็นคนที่เรียกคนอื่นมาสกรีนแล้วเราเป็นคนเล่นได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นหน้าที่ของการ์ดถูกไหมส่วนการ set screen ก็เป็นหน้าที่ของเซนเตอร์ถ้าสมมติเอาทั้งการ์ดและเซนเตอร์มารวมกันแล้วก็ต้องทำได้ทั้ง2อย่างนะครับและที่สำคัญนะครับเราต้องสามารถทำแต้มได้ด้วยตัวเองได้ด้วย โดยไม่ต้องอาศัยเพื่อนนะครับเช่นพวก ISO play นะครับต่อมานะครับหัวข้อเรื่องของการทำแต้มช่วง transition การทำแต้มช่วง transition นั้นนะครับอาจจะเป็นส่วนที่หลาย ๆ คนมองข้ามไป ซึ่งถ้าหากเราสามารถทำแต้มส่วนนี้ได้นะครับคุณอาจจะสามารถคูณ 2 การทำแต้มของคุณ หรือทีมของคุณเลยก็ได้นะครับการที่เราจะสามารถทำแต้มช่วง transition ได้นะครับเราต้องมีความสามารถในการอ่านเกมอย่างถูกต้องนะครับว่าเราจะต้องวิ่งฉีกยังไง ส่งบอลยังไง ผมขอพูดง่ายๆให้ฟังแล้วกันนะครับการวิ่งฉีกนะครับให้เราวิ่งคนละฝั่งกับเพื่อนที่มีบอลนะครับเพื่อที่ทำให้ตัวประกบเนี่ยป้องกันได้ยากขึ้น และเพื่อนมี space ในการเล่นนะครับเช่น ถ้าเพื่อนเราวิ่งออกขวานะครับให้เราวิ่งออกซ้าย ถ้าเพื่อนวิ่งออกซ้ายให้เราวิ่งออกขวา ส่วนถ้าสมมติเราเป็นคนส่งนะครับพอเราได้ rebound หรือเซนเตอร์ส่งมาให้นะครับถ้าสมมติมีการ์ดใกล้ๆเนี่ยผมก็แนะนำให้ส่งให้การ์ดก่อนนะครับเพราะว่าการ์ดเขาก็คงจะมีทักษะการส่งและเลี้ยงที่ดีกว่าเรา แต่ถ้าสมมติไม่มีนะครับให้เรารับบอลปุ๊บแล้วเงยหน้ามองเพื่อนก่อนว่าเพื่อนเราวิ่งไปทางไหนกันแล้วบ้างเผื่อเราจะสามารถส่งให้ได้ อย่ารับบอลแล้วก้มหน้าก้มตาเลี้ยงไปโดยทันทีนะครับ เพราะการส่งเนี่ยยังไงก็เร็วกว่าการเลี้ยงอยู่แล้ว แต่ก็อย่ารับบอลปุ๊บแล้วยังไม่ทันมองเพื่อนเลยนะครับขว้างส่งไปเลย มันก็จะทำให้เสีย turnover ไปได้ง่ายๆนะครับ ซึ่งผมขอบอกไว้เลยนะครับ มันเป็นสิ่งที่โค้ชไม่ชอบมากๆเลยนะครับ ผมขอเสริมวิธีการส่งให้เพื่อนๆก่อนละกันนะครับ ในช่วงของ transition นะครับ ให้เราส่งเผื่อ หรือส่งไปในที่ที่ต้องการให้เพื่อนไป ไม่ใช่ที่ที่เพื่อนอยู่นะครับ เพราะเพื่อนเราวิ่งอยู่ใช่ไหม ถ้าสมมติเราส่งไปในที่ที่เพื่อนอยู่ในปัจจุบันนะครับ มันจะเป็นการส่งบอลย้อน และทำให้เพื่อนเรารับบอลยากนั่นเอง ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดนะครับ ก็สามารถลองคลิกไปดูคลิปนี้ที่มุมบนขวานี้ได้เลยนะครับ หัวข้อที่ 3 ครับ การทำแต้มโดยไม่มีบอล การทำแต้มโดยไม่มีบอลนะครับ ผมจะขอพูดถึงเรื่องของการ 1. วิ่งคัทแบบต่างๆ 2. การสกรีนแบบต่างๆนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับ การวิ่งคัทแบบต่างๆ ผมเคยได้พูดไว้ในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ ซึ่งใครยังไม่ได้ดูก็ลองคลิกไปดูได้นะครับ แต่ผมขอจะมาพูดอีกทีในคลิปนี้ละกันนะครับ 1. Backdoor cut หรือการวิ่งตัดหลังนั่นเองนะครับ backdoor cut เนี่ยสามารถทำได้ดีในช่วงที่ตัวประกบไม่ได้มองเราอยู่นะครับ หรืออาจจะเป็นการวิ่งขึ้นไปหลอกสกรีน โดยเรากำลังจะสกรีนใช่ไหมแล้ววิ่งตัด backdoor ออกมาเลยก็ได้นะครับ หรือจะเป็นการหลอกออกมารับบอลแล้ววิ่งสวนกลับไป backdoor cut นั่นเอง ต่อมานะครับแบบที่ 2 V cut V cut นะครับก็คือการวิ่งเป็นรูปตัว V นั่นแหละครับเหมือนกับชื่อมันเลย เหมือนกับวิดีโอบนหน้าจอนี้นะครับ การทำแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำให้ตัวประกบคิดว่าเราจะวิ่ง backdoor แต่เรากลับเด้งตัวออกมารับบอลแทน แล้วก็ค่อยหาวิธีทำแต้มต่อจากนั้นนะครับ แต่ถ้าสมมติเราใช้การวิ่ง cut นะครับมันก็จะเหมือนกับการกินโอริโอเฉยๆที่ไม่มีนม ซึ่งมันก็โอเคนะครับแต่มันก็ไม่ได้ดีที่สุด แล้วอะไรจะมาเป็นนมให้โอริโอของเราคำตอบก็คือการสกรีนนั่นเองนะครับ ซึ่งมีคนหนึ่งที่ทำเรื่องนี้ได้ดีมากๆนะครับ แต่เขาไม่ได้เล่นปีกนะครับ เขาคนนั้นก็คือสเตฟเฟนเคอรีนั่นเอง ซึ่งใครอยากดูวิธีการหาพื้นที่แบบเคอรี่นะครับ ก็ต้องกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 500 ไลค์ด้วยนะครับ เรากลับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ การสกรีนนะครับ ผมขอจะยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ในส่วนของการสกรีนเนี่ยอาจจะเป็นการสกรีนเพื่อให้เพื่อนวิ่ง cut ซึ่งก็จะเป็น off ball screen ประเภทหนึ่ง เช่น การสกรีนให้เพื่อนออกไปรับบอล ส่วนเรานะครับก็ cut ลงไปรอ layup ได้ แต่ที่ผมพูดมานี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าเราทำได้แต่ advanced screen อะไรพวกนี้นะครับ แต่เราไม่สามารถทำพวก basic pick and roll หรือ pick and pop ได้เลยนะครับเราก็ต้องทำพวกนั้นให้ได้ด้วยเช่นกันนะ และผมขอเน้นย้ำนะครับว่าสกรีนเนี่ยสกรีนให้ติดก่อนแล้วค่อยวิ่งนะครับ ไม่อย่างนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ มันไม่ได้ผลอะไรเลย ก็นี่นะครับก็จะเป็น skill คร่าวๆสำหรับการเล่น small forward นะครับ ผมขอเพื่อนๆอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งผมฝากเพื่อนๆทำสิ่งจริงๆนะครับ ก็คือไปกดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับ จะเป็นการช่วยผมได้มากๆเลย และถ้าใครยังไม่อยากพลาดความรู้ดีๆใหม่ๆแบบนี้อีกนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย